คนวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปค่ะ แป๊บนึงนะขอตั้งกล้องดีๆก่อน แล้วนะคะก็จะเอากาว เราซื้อมา คือแบบตอนนี้เหลือน้อยมากแบบมากเลยวันนี้ฉันจะได้ไปซื้อกาวนะคะแบบ จริงมันต้องไปซื้อแล้วแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกสักที ทุกคนกล่องคุ้นๆไหมอ่ะมันคุ้นไหมเอ่ย ใครอยากให้เราทำไส้อะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็อันนี้ค่ะเราจะ ทำเป็นแค่แป้งหรือว่า อันนี้จะทำเป็นไส้หมูหยองนะคะทุกคน อันนี้นะ แน่นอนเลยทุกคนจะทำเป็นไส้หมูหยอง แล้วคือแบบเดี๋ยวเข้าใจคำว่าหมูหยองไหมแบบ คือเวลาใส่ไส้ไปทีไรหนูก็จะอืมพังค่ะ น้องก็จะไม่ได้อยู่กับเราเพราะว่าน้องตุยเย่ไปตั้งนานแล้ว นั่นแหละ ก็คือลองทำเยอะๆเป็นแผ่นๆก็คือน้องจะตุยเย่ ขอความอภัย ก็คือแบบอ่ะตามคลิปนั้นเลยที่ฉันออกมาพูดนะคะก็คือถ้าถึงสองหมื่นหัวใจฉันจะ เปิดหน้าแน่นอน แล้วเราก็จะสอนหาของในโทก้าเวิลด์นะคะ แล้วเราก็จะไม่เลิกทำอีกต่อไป ทุกคนขอโทษด้วยเมื่อกี้กล้องตก อู้หูหูหู โอ้ my god เมื่อกี้กล้องตกอย่างแรงเลยอะ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้กล้องตกอย่างแรงเลย คือแบบงงมาก คือแบบกล้องตกอย่างแรงเลย จ้ะฮะ คือกล้องตกอย่างแรงเลย ขอโทษด้วยที่เมื่อกี้ กล้องนางตกนะคะเพราะว่า ฉันไม่เห็นไงว่านางกำลังจะตกอ่ะ คือแบบถ้าแนะนำคือแบบเอากาวเยอะๆมาปะปะ ช่องว่าง คือทำให้เหมือนกันนั่นแหละมันจะเอาออกง่ายสุด คือแบบเอาออกง่ายมากอะมากแบบมากเลย นะครับทุกคน นะคะทุกคนทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแบบฉันชอบพูดคำว่าขับอะ งงไหมเพราะว่าแบบเอ้ยเห็นวัยรุ่นพูดกันแล้วฉันก็ติดปากฉันมา อืมจริงๆฉันเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงนะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ ทุกคนจำได้ไหมที่แบบ วิฉันแบบ จำคลิปแรกฉันได้ไหมที่ แบบนั้นอะคือแบบฉันจะเลิกทำแบบจริงๆอะแบบอันนั้นอะน้องหัวใหญ่อันนั้นอะ ตีหัว ก็คือแบบอันนั้นนั่นแหละ ฉันยังไม่ได้เลิกทำนะ ขอโทษด้วย แล้วก็ไม่ แล้วก็ยังไม่ได้เลิกทำ YouTube นะคะ ทุกคน แต่ถ้าถึง สองหมื่นผู้ติดตามกับ สองหมื่นผู้กดใจเนี่ย ทำแน่นอน ไม่เลิกทำแน่นอนค่ะ แน่นอนแบบสัญญาเลย สองหมื่นหัวใจหรือ สองหมื่นผู้ติดตามนั่นเองค่ะ อ่ะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงรู้หรือยังว่าเราจะทำไส้อะไร ไม่ต้องทายหรอก ไส้หมูหยองแน่นอนจ้าเราไปเอาหมูหยองแป๊บ แป๊บนึงนะคะทุกคน
ปิดลูกปิด ปิดประตู
นี่นะคะทุกคนคือไส้หมูหยองของเรา ก็คือใส่แค่นี้ก่อนเพราะว่า ไม่แน่ใจอะ ว่านาก็คืออ้า ไม่รู้นะคะว่านางจะสำเร็จไหมก็เลยใส่เป็น ตอนนี้ค่ะก็คือ จะกินโค้ก เดี๋ยวไปต่อ อี พี สองวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองให้นะตอนน้องแห้ง